สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องอดามาตามเซียนบุรีรัมย์พี่น้อง บุรีรัมย์เข้าห้าศูนย์ตรงๆพี่น้องบอล่อซาปล่อยต่องวดพี่น้องเอาไปรับชมรับฟังเลยค่ะ ว่าเพิ่นได้ตัวใดไปเลยค่ะ
พี่น้องทางไป ทางไปบ้านแม่น้องนิดน้องนาดากับแม่นนทิยาพี่น้องบอกเด้อความว่าความห่างไกลมันสำใดพี่น้อง เมื่อแม่น้องดาก็สิได้ไปหาแม่นนทิยาเด้อพี่น้อง รถมันก็สิสายไปสายมาเด้อพี่น้อง ตามทางก็จะมีแต่ป่าอ้อยป่าหยังพี่น้อง <laughs> ทางไปก็เป็นประมาณพี่น้อง เพราะว่าช่วงที่ จะได้ไปทับบัญชีพี่น้องเพราะว่า เลขาอาจารย์ปริศนาเพิ่นเข้านะพี่น้องแม่น้องดาก็ต้อง จะเดินทาง มาเห็นบัญชีซอยแม่นนทิยาจ้ะ ในระหว่างทางพี่น้องทางนี้ช่วงนี้นานี้ก็เจ้าสิเผาอ้อยเผาหยังเด้อพี่น้อง ช่วงนานี่ แม่น้องดากับบ่รู้ว่าจักกิโลจากแม่บ้านแม่น้องดากับบ้านแม่นนท์พี่น้อง บ่รู้ว่าเขาเจ้าเอิ้นจักกิโลจักจังไดแม่น้องดากับบ่รู้พี่น้อง ไปแบบนี้พี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆก็เป็นประมาณนี้พี่น้อง เช้าๆก็จะเป็นประมาณนี้พี่น้อง บรรยากาศ ทางทางก็มีแต่ป่าอ้อยพี่น้องแต่มันเป็นหมู่บ้าน จากบ้านแม่น้องดามาหาบ้านแม่นนทิยาเนี่ยก็ประมาณผ่านจากหมู่บ้านหนึ่งสองสาม ประมาณผ่านประมาณสามหมู่บ้านพี่น้องประมาณสองสามหมู่บ้านสามหมู่บ้านพี่น้อง ผ่านสามหมู่บ้าน และบรรยากาศพี่น้องแบบนี้เลย ว่าจะได้ไปถ่ายคลิปแต่ละคลิปพี่น้องบางมื้อแม่น้องดาก็ต้องได้ขี่ บางมื้อไม่ได้เปลี่ยนกันไปพี่น้อง ต้องเสมอแม่น้องดาก็มาบ้านแม่นนท์แล้วก็แม่นนท์ก็จะไปไปบ้านแม่น้องดาพี่น้อง สลับกันไปแบบนี้ บรรยากาศ ตามทาง มีแต่ป่าอ้อยเลยพี่น้องเอ้ย
สะดวกคุยบ่ค่ะอาจารย์
ครับผมวันนี้นั่งอยู่บ้านเนี่ยกินข้าวแล้วก็นั่งไง
อ๋อมื้อนี้บ่ได้ไปเฮ็ดงานบ่ค่ะ
ไม่ได้ไปครับ
อืม
พักยาวสักระยะก่อน
หมู่บ้านโชคดีบ่ค่ะเข้าตรงๆเลยเนาะค่ะอาจารย์
โอ้ ก็ได้ได้หลายอยู่ได้ลอตเตอรี่อยู่ใบหนึ่งแล้วก็ได้เอกสารอีกสามร้อย
อืมดีใจนำเด้อค่ะบ่รู้ว่า เอฟ ซี ได้ลงทุนนำบ่แนวทางของอาจารย์ห้าศูนย์มาตรงๆเลยเนาะ
ใช่เพราะผมกำลังเข้างวดนี้งวดแรกเขาแต่ว่าเลขเลขวิ่งเลขเด่นนั่นมันเข้าทุก
อื
เบิ่ง
งวดอยู่แล้ว
มค่ะ
ลุงพี่
เดี๋ยวถ้าจะเอาเลขไอ้สถิติมันก็โทรมาหลังไมค์ก็ได้เด้อเอาจะได้
อ๋อแนวแนวแนวทางพ่อยังบ่ทันเฮ็ดบ่ค่ะ
มันเข้า ผมเฮ็ดได้แล้ว
ตอนนี้หนูตั้งกล้องแล้วแล้วหนูอ่าแม่น้องระดาอยู่นำกันก็เลยขอสัมภาษณ์นำกันเด้อค่ะ
เอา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 ให้ก็ได้เลย
อ้าวพร้อมแล้วค่ะ
จ้า
มีมีเป็นสูตรล่างอย่างเดียวคือเก่าแม่นบ่ค่ะพ่อ
สูตรล่างคือเก่าล่ะครับ
ล่างอย่างเดียว ล่างอย่างเดียว มีสูตรหนึ่งสูตรสองคือเก่าบ่
มีสูตรหนึ่งสูตรสองคือเก่าล่ะครับ
สูตรหนึ่ง
เอาสูตรหนึ่งก่อน
สูตรหนึ่งค่ะ สูตรหนึ่ง
มีหนึ่งกับสอง
สูตรหนึ่งมีหนึ่งกับสอง
แต่สูตรสองนี่เพิ่งได้มาตัวเดียวด้วยเหลืออีกตัวสองตัวยังยังบ่ทันได้ทำ
สูตรสอง
จะได้มาตัวนั่นละให้เอาตัวนี้ไปจับใส่ก่อนเพราะว่างวดงวดที่ผ่านมานี่ก็มันเป็นเลขห้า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 ศูนย์นั่นนี่
ค่ะ
มันมาห้าตัวเดียวงวดนี้มันมาเจ็ดตัวเดียว
สูตรสองมาเจ็ดตัวเดียว
ครับเดี๋ยวถ้าท้ายกลางๆอาจจะเพิ่มเติมให้ดอกหรือมาเน้นให้ทีหลัง
ค่ะ
นี่ก็เอาเอาแค่นี้ไปก่อนเอาเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนั่นละ
เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง
กลับตัวไว้ด้วยเผื่อมันไปสิบไปหน่วย
เอาพ่อ พ่อให้เลขแค่สองคู่นี่บ่ค่ะ
ครับมันมันมีเลขประกบมันมีอยู่แค่ตัวเดียวอีกตัวละสองตัวยังบ่ทันได้
อ๋อ ให้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองกลับตัวด้วย
ครับครับเอาแค่นี้ไปก่อน
ก็ ก็สิเป็นเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ
เจ็ดสองสองเจ็ดนนทิยาเข้าใจถือบ่ค่ะ
เข้าใจถึงแล้วครับ
ถ้าถ้าพ่อเน้นเน้นตัวใดค่ะ
เจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเนี่ยสองหางนี่ล่ะ
อืมเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองล่างอย่างเดียว
ล่างอย่างเดียว
มีซ้ำ
นี่กับผมให้ลุงเฮงแต่เมื่อวานแล้วเด้นี่
<laughs> ให้เราไปโลด
ครับได้ปุ๊บเพิ่งก็โทรมาปั๊บเลยเหรอ
เออ
เออเพราะผมทำไว้ร้อยแล้วพอมันทำจุดล่างมันมาง่ายๆได้ง่ายดอกแต่
อื ม สรุปว่าแนวทางของเซียนบุรีรัมย์
แถวแถวสอง สูตรสองนี่ได้มันหาสามตัวเพื่อจะได้ครบแต่ละตัวมันก็ยากอยู่
ค่ะเซียนบุรีรัมย์งวดวันที่หนึ่งมีนาคมสองห้าหกแปดล่างอย่างเดียว สูตรที่หนึ่งมีหนึ่งกับสองสูตรที่สองมีเจ็ดตัวเดียว จับประกบคือ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดเน้นที่เจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองล่างอย่างเดียวเน้นเน้นล่างตรงกันปะค่ะพ่อ
ครับครับตรงกันแล้วครับ
ค่ะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะงวดนี้ให้ เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของพ่อนะคะ จะมีมุมีม้วนสุดท้ายมีคลิปโค้งสุดท้ายนี่ใกล้ๆเลขออกมันบ่ค่ะ
ครับผมใกล้ๆเลขออกหมดละ
เดือนนี้มียี่สิบแปดมื้อแล้วค่ะพ่อ
ครับ ครับประมาณวันที่บ่เกินวันที่ยี่สิบห้าดอกครับ
อ๋อวันที่ยี่สิบห้าค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กับได้ยินแล้วนะคะ เสียงสัมภาษณ์ระหว่างอาจารย์เซียนบุรีรัมย์นะคะเพิ่นก็ให้มาแค่สองคู่นะคะ เป็นล่างอย่างเดียวนะคะ ไม่เกี่ยวกับบนกลับตัวด้วยนนทิยาก็เลยเขียนเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดสองสองเจ็ดนะคะ ล่างอย่างเดียว สูตรหนึ่งสูตรสองนะคะ รอคลิปโค้งสุดท้ายเราก็มาลุ้นนำกันว่าจะมาตัวใดแท้นะคะนะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สวัสดีแนวทางของเซียนบุรีรัมย์นะคะค่ะคำนวณของเซียนบุรีรัมย์นะคะ งวดที่ผ่านมานี้มาแบบตรงๆล่างอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับบนนะหนึ่งในนั้นมาห้าศูนย์มาตรงๆคนไหมามีเลขศูนย์หนึ่งศูนย์สองมีสามศูนย์สามเก้านะคะสี่ศูนย์สี่เก้าห้าศูนย์ห้าเก้าเน้นที่ห้าศูนย์กับห้าเก้ามาห้าศูนย์ตรงๆล่างนะคะ แม่นปานจับว่างพี่น้องเอ้ยนะคะสำหรับงวดนี้นะคะ งวดนี้อาจารย์เซียนบุรีรัมย์ให้มาแล้วนะคะ จะเป็นตัวใดจะให้ไปฟังเสียงสัมภาษณ์ระหว่างนนทิยานะคะ กับอาจารย์เซียนที่หนึ่งมีนาสองห้าหกแปดนะคะ